สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับพลังงานของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะมนต้องบอกก่อนว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะ ฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆรับชมหรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวหรือพลังงานในคลิปนี้ตรงกับพลังงานตัวตนของคุณเนาะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะ มา มาดูกันเลยพลังงานนะคะ Page of Coins นะคะ มีไพ่ Death King of Swords นะคะ แล้วก็มีแปดดาบนะคะขึ้นมาเนาะ พลังงานนะคะในแง่มุมของเงื่อนไขข้อจำกัดนะคะ กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ มีพลังงานแห่งความชัดเจนในเรื่องของการจัดการ การแก้ไขกับปัญหา แล้วก็ทิศทางแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีพลังงานของการเริ่มต้น มีพลังงานของการเปิดใจ การเปิดโอกาสในแง่มุมใดแง่มุมหนึ่งนะคะ มนรู้สึกว่า อย่างพลังงานไพ่เดทอะเป็นอะไรที่จบไปแล้ว แล้วมีการ rebirth มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆขึ้นมา มีพลังงานของความชัดเจนกับเป้าหมายนะคะ วัตถุประสงค์ อืม ในแนวทางในทิศทางต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็มันมีเรื่องของเงื่อนไข เรื่องของข้อจำกัดนะคะ ในเวที่เราจะต้องเผชิญหน้าเนาะ คือเรารู้สึกว่าชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตมันมีการแบบตั้งกำแพงอะไรบางอย่างมา คุณอาจจะตั้งกำแพงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ก็ค่อนข้างสูงใน step หนึ่งนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะตัดสินใจ หรือทำอะไรให้มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ไพ่ Death ขึ้นมา แล้วก็มันมีการแบบได้ ending กับบางปัญหา ได้ ending กับบางสถานการณ์นะคะ ที่อยู่ในทิศทางอยู่ใน way step ของแปดดาบมันเป็นอะไรที่เหมือนกับ มันจะมี way ของการแบบที่เราตั้งข้อจำกัดอะไรบางอย่างขึ้นมาเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่า step ต่อจากนี้นะคะ จะไปในทิศทางไหนบ้างเนาะ ก็ต้องบอกอีกทีหนึ่งว่าอยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ เรื่องราวความรักของชาวธาตุไฟนะ ใครที่เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ในช่วงเวลานี้คะ ไพ่มีขึ้นสี่ถ้วย อัศวินถือไม้เท้า เก้าไม้เท้านะคะ มีพลังงาน เด็กถือถ้วยนะคะ เด็กถือดาบ ให้พลังงานที่มันแบบว่าสื่อไปถึง way ของการส่องการประเมินดูแนวทางอะไรต่างๆนะคะ มีเรื่องของการเปิดใจ การเปิดโอกาสเนาะ การได้เริ่มต้นนะคะ มันมีทิศทางที่เป็น step ของ การส่องการประเมิน อ่า มนรู้สึกว่ามันเหมือนกับเรากำลังประเมินวิเคราะห์สถานการณ์อยู่ คนที่เขากำลังคิดถึง นึกถึงคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นั่นนะคะ มันก็มองว่าเขาก็กำลังประเมินดูตัวตนของคุณนะคะ อยู่ใน way อยู่ใน step ของการที่จะเริ่มต้นหรือการส่องคุณอยู่ด้วยสำหรับคนที่เขาจะเข้ามาที่เขากำลังรู้สึกคิดถึงนึกถึงคุณอยู่นะคะ มันมีพลังงานของการมี passion อ่า กับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น step ของการต่อยอดการไปต่อนะคะ อ่า ภาพรวมพลังงานของสี่ถ้วย สี่ถ้วยมันเหมือนกับ way ของการที่บางทีคนคนนี้อาจจะเป็น choice เป็นตัวเลือกที่คุณเองรู้สึกว่าคุณเพิกเฉย คุณไม่ได้แบบไปโฟกัสมากขนาดนั้นน่ะ เออ ประมาณนี้ คนว่าเขามาด้วย passion คนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ กับในเรื่องราวของความสำเร็จ กับเรื่องราวของ passion ในการใช้ชีวิต อ่ะ ทีนี้เราไปดูกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีกนะ แนวโน้มนะคะ ที่จะเกิดขึ้น แล้วก็คำแนะนำที่ไพ่อยากจะให้กับคุณหน่อยนะ หกเหรียญสิบถ้วย เจ็ดไม้เท้า แปดถ้วย Four of Swords นะคะ สี่ดาบ มันอยู่ในเรื่องของการ healing มนว่าถ้าบางสถานการณ์อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันแบบมีความ red flag อะไรเงี้ย คุณก็สามารถที่จะเดินออกจากบางทิศทางบางเรื่องราวได้นะคะ แล้วก็เรื่องในเส้นทางที่คุณรู้สึกแฮปปี้ คือมันจะมีเรื่องของการใส่ความพยายามเพื่อไปอยู่ในจุดที่ success happiness มีพลังงานความสุขนะคะ มีในเรื่องของความแฟร์ อ่า มีเรื่องการแบ่งปันการ sharing อะไรต่างๆเนาะ ถ้าใครที่มองหาการให้การรับที่มันแบบมีความเท่าเทียมกัน เหมือนคิดว่าเร็วๆนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอได้เจอพลังงานของใครบางคนนะคะ ทีนี้ทิศทางที่ขึ้นมา มันคิดว่ามันอาจจะเป็น step ของการแบบเดินออกจากบางสถานการณ์ อ่ะ แต่ช่วงนี้อาจจะมีการ healing การเยียวยาความรู้สึกเกิดขึ้นด้วย ถ้าคำแนะนำจากไพ่ค่ะ มันขอใช้เป็นสำรับเจ้าชายน้อยนะ ไพ่อยากบอกอะไรบ้าง Page of Wands มีหกถ้วย ห้าไม้เท้า The Devil สิบเหรียญ เรื่องของแรงดึงดูด เรื่องของการเติมเต็ม เรื่องของพลังงานที่เป็นความมั่นคง ความมั่นอกมั่นใจในความเป็นตัวตนของตัวเองนะคะ การมีอีโก้ ฉะนั้นอาจจะต้องปรับให้มันอยู่ใน ใช้คำว่ายังไงดี ปรับให้มันอยู่ในโหมดพลังงานที่เหมาะสมแล้วกัน ไม่ให้มันตึงจนเกินไป หรือไม่ให้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเครียดกดดันตัวเองมากจนเกินไปนะคะ ให้มันอยู่ในโหมดพลังงานที่เรารู้สึกว่ามันโอเค แฮปปี้ ดีต่อใจเนาะ แล้วก็เราสามารถไปต่อได้ บางคนอาจจะได้มีการวนเวียนเจอกับพลังงานเดิมๆ พลังงานเก่าๆได้ด้วยนะคะ อ๋อ ไพ่ออกมาบอกให้คุณเลือกพลังงานที่คุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกอยู่ด้วยแล้วแบบมันเป็น feel good อะ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีกันนะคะ มีชาวพฤษภนะคะ มีชาวมังกร มีชาวกัน แล้วก็ตุลนะจ๊ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะ